สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ คนรักปลาคาร์ฟทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมี เพื่อนคนรักปลาเดินทางมาจากแหลมฉบังนะครับ มาช่วยให้อาหารปลา สวัสดีพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
พี่ตุ้ยมาขออนุญาตให้ข้าวปลาเมื่อวานผมทำคลิป แบ่งปันลงไปให้ชมนะครับ พี่ตุ้ย อดรนทนไม่ไหว
เลยต้องมา
ก็เลยต้องมา พี่ตุ้ยบอกอยากช้อนกลับด้วย
<laughs> ครับ
ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้นะครับ ไม่ให้ ปลาประมาณยี่สิบสองตัวพี่ตุ้ย
ครับผม
จริงๆแล้วเมื่อเช้าผมก็ให้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้สายๆก็ได้อีกรอบหนึ่ง
อืม
คือผมก็จะให้ประมาณวันหนึ่งประมาณสามมื้อครับ ก็จะได้กินกันอีกทีก็มื้อเย็นเลยทีนี้
สวยๆทั้งนั้นเลยปลา
อ่า ปากหวานแค่ไหนก็ไม่ได้ครับพี่ <laughs> คือ
อาหารก็ดีด้วยนะฮะอาหารก็ดี
<laughs> ขอบคุณครับ ขอดูเม็ดอาหารหน่อยพี่ ข้าวปลา RYK นะครับ ที่ระยองโค่ย ที่นี่ RYK ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองตัวพี่ตุ้ย อยากได้ตัวนะผมให้ห้าตัว
<laughs>
ให้เลือกให้เลือกชอบ
เป็นเรื่องชอบ
ก็คืออย่างที่ผมได้เรียนชี้แจงเพื่อนๆไปนะครับ ว่าบ่อนี้เนี่ยนะครับ ที่มีมวลน้ำประมาณสิบลูกบาศก์นะครับ เป็นบ่อที่มีน้ำตกอยู่หน้าบ้านตรงนี้คือ เอาไว้ให้เพื่อนๆ เวลามาเยี่ยมชม หรือแวะมาช็อปมาซื้ออาหาร อาหารปลาผมจะใส่ตู้ตรงนี้ไว้นะครับ อ๋อมีโอกาสถ่ายอวนเนี่ยอวนอวนเพิ่งตากนะครับ วันนี้แดดดีทุกวันนี่เจอฝนทุกวันนะครับ วันนี้ช่างเพิ่งตากไว้นะครับ นู้นก็อีกบ่อนึงครับ แล้วก็อาหารเราไม่ได้ล็อกนะครับ หน้าบ้านเราเปิดไว้ให้ตลอด แล้วก็อาหารอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไงผมครบเครื่องไหมโฆษณาด้วย <laughs> มามาเยี่ยมชมแล้วขอทำคลิปแล้วก็โฆษณาอาหารไปด้วยนะครับ คือพี่ตุ้ยดูคลิปเมื่อวานนี้แล้ว ต้องบอกว่ามีแรงบันดาลใจอย่างยิ่งขอขอมาดูตัวจริงหน่อย ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมากเดินทางไกลมานะครับ ก็ไม่ไกลพี่กี่กิโลนะพี่แหลมฉบังมาที่นี่
หกสิบกิโล
แค่หกสิบ ไปกลับเท่าไหร่พี่ร้อยยี่
ร้อยยี่
หกสิบกิโลมาประมาณเฉียดสี่สิบนาทีนะ
ครับ
ห้าสิบนาทีถ้ารถไม่ติดนะครับ ไปกลับก็ประมาณน่าจะ รวมๆสองชั่วโมง นะครับ รวมกับแวะนวดอีกหนึ่งชั่วโมง <laughs> เป็นสามชั่วโมงนะพี่ตุ้ยก็บอกว่ารถติดบอกแฟนพี่ว่ารถติดนะเออเราแวะนวดกันก่อนนะครับ ตายแน่นอนครับพี่ตุ้ยกลับไปตายแน่นอน สุขภาพเด็กๆดีนะพี่นะ
ครับผม
ฟินไหมพี่ตุ้ย
ฟินมากเลย
ปลาที่บ้านเชื่องแบบนี้ไหมครับ
นิดหน่อยครับ <laughs>
นิดหน่อย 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 อ่า มาต่อคลิปกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีสายโทรเข้า โทรศัพท์ผมก็จะโบราณหน่อย พอมีสายโทรเข้ามันตัดเลยอ่ะมันตัดพี่ตุ้ยทิ้งเลยอ่ะไม่เกรงใจเลยอ่ะ ปลากินอาหารดีนะพี่นะ
ดีครับดีมากเลย
คือผมดูแลปลาพื้นฐานเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย คุณภาพน้ำต้องดีพี่ตุ้ยคุณภาพน้ำต้องดี คุณภาพน้ำมันจะดีได้ก็ ก็อยู่ที่ปัจจัยแวดล้อม ที่เป็นประเด็นสำคัญให้กับปลาก็คือ ปลาเราเยอะหรือเปล่านะครับ ปลาเราเยอะไหม แล้วเราให้ข้าวปลาวันหนึ่ง ในปริมาณมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็สัดส่วนของกรอง กรองเราขนาดนี้นะครับ มันรองรับระยะเวลาในการที่จะต้องดูแลเนี่ยเรื่องของเรื่องของเอ่อการสะสมหมักหมมของปฏิกูลต่างๆเนี่ยคือแต่ละแต่ละบ่อเนี่ยมันแตกต่างกันไปสิ้นเชิงครับ บางบ่อปลาน้อย บางบ่อปลาเยอะนะครับ แล้วก็การปริมาณการให้อาหารก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมนึกว่ากินอิ่มไปแล้วจะไม่ขึ้นมาโชว์ นี่กินโคตรเก่งเลยนะ ขึ้นมารับแขกน่ารักมาก วันนี้พี่ตุ้ยจะเข้ามาช็อปอาหารนะครับ พอดี ให้เกียรติเลี้ยงข้าวปลาผมมื้อหนึ่ง ข้าวปลาที่พี่ตุ้ยโยนเนี่ย ผมก็จะไปตอนที่แก ซื้อในถุงผมจะขอเปิดถุงแล้วก็เอาเอาเอาข้าวปลาในถุงของแกกลับมาไว้ด้วยที่แกให้ไปนะครับ เท่าไหร่ <laughs> ปกติแล้วถ้าพี่ตุ้ยไปให้อาหารปลาตามวัดพี่ตุ้ยต้องซื้อนะ
ครับ
สิบบาทถูกป่ะ
ใช่
วันนั้นเราให้ไปกี่กำมือนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเอาที่ถุงพี่ตุ้ยแล้วก็เอากลับมาไว้ที่ถังผมนะครับ คิดทุกเม็ด
<laughs>
<laughs> พี่ตุ้ยบอกรอบหน้ากูไม่มาละ
แลกกับแลกกับปลาตัวหนึ่งครับ
<laughs> ได้กับปลาหนึ่งตัว เดี๋ยวผมดูก่อนว่าให้ตัวไหนไป
<laughs>
เดี๋ยวแต่บ่อนี้ให้ไม่ได้นะ พี่ตุ้ยบอกเดินทางมาไกลเนี่ยคือต้องการกลับหนึ่งตัว ต้องการกลับหนึ่งตัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูบ่อนู้นกันนะครับ บ่อนู้น ให้ตัวใหญ่ๆกลับไปเลยนะครับ คลิปดีๆครับที่ระยองโค่ยฟิชฟาร์มนะครับฟาร์มปลาคาร์ฟเล็กๆครับที่ระยอง เพื่อนๆอยากชมปลาเพื่อนๆ อยากช็อปอาหารนะครับแวะเข้ามากันได้ ผมอยู่ไม่อยู่ก็เข้ามาได้นะครับรั้วเราก็จะเปิดไว้ให้แบบนี้นะครับเปิดมาให้แบบนี้ อวนเนี่ยเดี๋ยวพอตากเสร็จแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บเข้าไว้ในถุงนะครับแล้วก็วางไว้ก็มาหยิบกันได้เลยนะครับเปลือกหอยก็อยู่หน้าบ้านนะครับ ช่วงนี้ท่านที่สั่งอวนอาจจะ รอหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งนะครับอวนเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้ง เพลิดเพลินนะครับพี่ตุ้ย
เพลิดเพลินมากเลย ความสุขเล็กๆนะ
ความสุขเล็กๆมาแบ่งปันที่นี่ได้นะพี่นะ
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องซื้อกลับก็ได้ ถ้าเกิดพี่ตุ้ยซื้อกลับไปสามตัวสี่ตัว แล้วเพื่อนๆที่อยากมาดูเหมือนพี่เนี่ยมาดูอีกทีไม่เห็นแล้ว
โอ้
ถูกไหมพี่มาดูอีกทีไม่เห็นแล้วก็ก็เก็บไว้ตรงเนี้ยอ๋อกินลินตัวนี้ของพี่ทัวร์นะเนี่ย ตัวนั้นก็ส่งงานเชียงใหม่ก็ได้รางวัลที่สามมานะครับ งานอยุธยานี่สนุกผมบอกเลยว่าพี่ทัวร์ลุ้นสนุกรอบเนี้ย พัฒนาการเขาดีขึ้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของดำก็ดีนะครับ pattern ที่ขึ้นมาเนี่ย ดำนี่เงาขึ้นมากครับแล้วก็บนหน้าดำเริ่มเลื้อยขึ้นมาครับตัวนู้นนะครับเป็นกินลินนะครับประเภทกินลิน อ่าผมจะทำคลิปนี้ไปตัดต่อเข้ากับคลิปแรกนะครับเมื่อคลิปแรกมีเสียงโทรศัพท์เข้ามามันก็เลยตัดไปนะครับ ขอบคุณคลิปดีๆร่วมกับพี่ตุ้ยนะครับขอบพระคุณพี่ตุ้ยมากนะครับวันนี้ครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับที่ติดตามชม คลิปเราไม่ว่าจะทาง Facebook ทาง YouTube ทางเพจและ กลุ่มไลน์ต่างๆนะครับรวมถึงไทม์ไลน์นะครับ คลิปดีๆที่ระยองโค่ยครับ ขอบพระคุณครับ